ไปติดตามในกรณีการทุจริตชุมชนสหกรณ์ปาล์มน้ำมันแค่กระบี่กันค่ะนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็ได้มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ลงพื้นที่นะคะไปติดตามความคืบหน้าพร้อมให้กำลังใจชุมนุมสหกรณ์ให้ดำเนินงานเต็มศักยภาพนะคะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนปาล์มให้ดีขึ้นค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะค่ะก็ได้ลงพื้นที่ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดหมู่ที่1ตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ไป พบปะกับสมาชิกชุมนุมสหกรณ์ค่ะหลังจากเกิดกรณีการทุจริตแล้วก็มีการยักยอกทรัพย์ของอดีตผู้บริหารชุมนุมสหกรณ์หรือเกษตรกรสมาชิกชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่แล้วก็คดีนี้นะคะ DSI ก็รับเป็นคดีพิเศษที่215/2565เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แกกบตัวเองเนี่ยได้แต่งตั้งเจ้านายกนะให้เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการทุจริตในสหกรณ์ซึ่งกรณีนี้มีผู้เสียหายจำนวนกว่า 50,000 ครอบครัวยอดความเสียหาย 1,190 ล้านบาทภายหลังคณะกรรมการเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะครับก็ทราบว่าขณะนี้พอจะมีเงินหมุนเวียนในการบริหารสหกรณ์เงินหมุนเวียนในการซื้อปาล์มจากสมาชิกนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาในครั้งนี้จะถอดบทเรียนเป็นแบบอย่าง แก้ไขปัญหาสหกรณ์อื่นๆอีกหลายแห่งที่มีปัญหาเช่นกันพร้อมคว้าถึงผู้บริหารทุกสหกรณ์ว่าท่านเป็นความหวังของสมาชิกสหกรณ์หากท่านไม่ซื่อสัตย์ต่อสมาชิกเนี่ยกฎหมายจะลงโทษเอาผิดทางแพ่งและอาญาเราความเสี่ยงของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ค่ะ
ทางDSI เขารับเป็นคดีพิเศษเนี่ยการสอบสวนการดำเนินการก็คงคิดว่าน่าจะเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะติดเรื่องการสอบสวน อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าดำเนินการสอบสวนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผู้ผิดเนี่ยมาลงโทษได้นะคะประการที่1และส่วนประการที่2เนี่ยอย่างวันนี้มีการทำสัญญาซึ่งท่านประธานท่านก็บอกว่า ท่านอาจจะไม่รอบคอบในการที่ทำสัญญาให้12 ปีนะคะในการที่จะผ่อนชำระในการ ชำระเงิน300กว่าล้านใช่ไหม
320 ล้าน
320 ล้านตรงนี้มันใช้เวลา12 ปีเราก็มีความรู้สึกว่ามันนานเกินไปที่จะชำระในระยะเวลา12 ปีคราวนี้การที่บริหารการชำระ12 ปีเนี่ย300กว่าล้านเนี่ย แล้วก็เป็นการผิดนัดกี่ครั้งแล้วคะ
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งเราก็คาดว่าคิดว่าครั้งแรกในการที่จะผิดนัดเนี่ยเราก็คงจะไม่เปิดโอกาสให้มีครั้งต่อไปเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าตอนนี้ สหกรณ์ของกระบี่เนี่ย น่าจะดำเนินการไปได้ดีเพราะเป็นสหกรณ์ต้นๆแล้วก็เนื่องจากสมาชิกถึง13สหกรณ์เนี่ยก็สามารถดำเนินการไปได้ดีถ้ามีผู้บริหารประธานคณะกรรมการดำเนินการไปด้วยดี
นี่ฟังเสียงท่านเอาจริงนะพี่บอกเกรียงนะคะขณะที่นายสุภชัย
ครับ
คำคุมนะคะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่8ตัวแทนกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้รายงานความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะว่าตอนนี้พนักงานสืบสวนคดีพิเศษเนี่ยเข้าตรวจค้นแล้ว2 ครั้งจากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการสอบปากคำผู้กล่าวหา4 ปากรวมถึงการสอบสวนจากเอกสารทางการเงินแล้วก็พฤติการของบุคคลที่เกี่ยวข้องคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของอดีตคณะกรรมการดำเนินการชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปั๊มน้ำมันกระบี่จำกัดแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อว่าอาจมีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินนั่นเองค่ะ
อืม
นี่ก็เสียหายกันนัดเนียนนะมีเบาเกลียง
ครับ
ไล่ครัวเรือนแล้วก็คิดเป็นตั้งก็โอ้ไล่บาทนะคะ
เป็นพันล้านนะครับเป็น50,000 ครัวเรือนเลยทีเดียว
ค่ะ